สวัสดีค่ะ กิ๊กนะคะ เป็นนักกายภาพบำบัดประจำอยู่ที่ศุลีพรคลินิกกายภาพบำบัดจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็วันนี้เช่นเดิมเนาะกิ๊กก็จะมาตอบคำถามให้กับพวกพี่ๆนะคะสำหรับคำถามวันนี้นะกิ๊กเชื่อได้เลยว่าน่าจะเป็นปัญหาที่หลายๆท่านเนี่ยพบบ่อยเลยนะคะ ก็คือปัญหาเรื่องหลังตึงนะคะเนาะลำตัวตึงหลังแข็งเวลาที่พี่ๆเดินมากๆนะคะเนาะทีนี้เนี่ยเนาะหลังแข็งหลังตึงเนี่ยเราก็ทำให้เดินเหมือนเป็นหุ่นยนต์หรือเป็น robot เนี่ยเราจะมีวิธีการแก้ไขยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยกิ๊กจะมีท่าออกกำลังมาฝากกันนะคะ ว่าในเรื่องของการแก้ในเรื่องของกล้ามเนื้อหลังที่ตึงอย่างเงี้ยเราจะมีวิธีการแก้ปัญหายังไงนะคะเนาะซึ่งถ้าพี่ๆท่านไหนเนี่ยได้ลองทำนะคะท่าออกกำลังกายที่กิ๊กให้ไว้เนี่ยนะคะ นอกจากจะแก้ปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อหลังที่ตึงได้แล้วเนี่ยยังทำให้การเดินของพี่ๆเนี่ยดู smooth ขึ้น ดูราบเรียบขึ้น ไม่เดินแข็งๆเหมือนหุ่นยนต์นะคะ ส่วนท่าออกกำลังจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ
ค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกพี่ๆนั่งบนเก้าอี้นะคะ ผสานมือไว้ข้างหน้าแบบนี้เลยนะคะ ประสานมือเบาๆไม่ต้องกำแน่นนะ จากนั้นก้มตัวลงมาแตะข้อเท้าซ้ายให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ แล้วก็ยืดตัวไปหาไหล่ขวาแบบนี้นะคะ ทำช้าๆนะคะ ตามองตามปลายมือไว้นะคะเนาะ เราจะทำแบบนี้ประมาณ 10 ครั้งนะคะเนาะ วันละ 3 เซตนะคะ ตามองตามปลายมือค่อยๆทำช้าๆนะคะ เมื่อเราทำกับข้างซ้ายครบแล้ว ต่อไปเราก็จะเริ่มมาทำกับข้างขวานะคะเนาะ เริ่มจากก้มตัวนะคะ แตะข้อเท้าข้างขวาให้ได้มากที่สุด แล้วก็ยืดตัวไปทางไหล่ด้านซ้ายนะคะเนาะ ค่อยๆทำช้าๆไปเรื่อยๆนะคะ เราจะทำทั้งสองข้างเลยนะ เราจะไม่ทำข้างใดข้างหนึ่งนะคะเนาะ
เป็นยังไงกันบ้างคะท่าออกกำลังนะคะเนาะก็ในท่าออกกำลังที่กิ๊กให้ไปนะคะเนาะจะต้องให้พี่ๆเนี่ยนะคะมีความสามารถในการทรงตัวในท่านั่งเนี่ยดีได้ระดับหนึ่งเลยเนาะถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนเนี่ยยังนั่งทรงตัวบนเก้าอี้เนี่ยนะคะยังไม่ค่อยดียังโงนเงินอยู่หรือว่ายังมีโอกาสจะล้มอยู่นะคะเวลาทำท่าออกกำลังอาจจะต้องมี ญาตินะคะหรือว่าคนคอยช่วยจับประคองตามแขนไปกันล้มนะคะเนาะค่ะ ก็กิ๊กก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์สำหรับพี่ๆนะคะเนาะถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ เห็นว่าคลิปของกิ๊กมีประโยชน์หรือว่าชอบใจในคลิปของกิ๊กนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กิ๊กด้วยนะคะเนาะส่วนพี่ๆท่านไหนนะคะที่มีคำถามก็ทิ้งคำถามไว้ที่คอมเมนต์หรือว่า inbox มาได้นะคะกิ๊กก็จะไปหาคำตอบมาแบ่งปันให้กับพี่ๆเนาะค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะส่งกำลังใจให้กับพี่ๆทุกคนเลยนะบ๊ายบาย